สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าจ้า มื้อนี้ยายเอ๋พาพี่น้องมาเลือกมะเขือเทศจ้า พ่อใหญ่ลาวเก็บมาจากในสวนจ้ะพี่น้อง ลาวเก็บมาบางลูกมันก็บ่ทันได้แดงคักนะจ้ะ บ่ทันได้สุกคัก ยายเอ๋ก็เลยสิเอามาคัด มื้อนี้ยายเอ๋สิเอาไปเฮ็ดอิหยังก่อนล่ะ น้ำพริกอ่องแหมพี่น้อง ยายเอ๋ก็เลยมาเลือกเอาหน่วยแดงๆ มันน่ะจ้ะ เอาหน่วยแดงๆ มันไปเฮ็ดใส่กับข้าวซะก่อน หน่วยเขียวๆ ก็เอาไว้ให้มันแดง <laughs> พ่อใหญ่ลาวเก็บมาไว้ใส่ถุงพลาสติกไว้ให้ยายเอ๋ ใส่ถุงไว้ตอนเดือนพฤศจิกายายเอ๋กลับไทยเนาะ ลาวก็เลยเก็บใส่ถุงไว้พี่น้อง ยายเอ๋ก็เลยสิมาเลือกเอาบัดนี้ มันหลายหลายพี่น้อง จักสิเอาเฮ็ดอิหยังกินแหน่ ยายเอ๋ก็ตำบักแตงสองสามมื้อเรียงกันแล้วจ้ะ ใส่ตำบักแตงก็กินก็พอส่ำนั้นล่ะพี่น้อง ยายเอ๋ก็เลยว่ามาเฮ็ดกับข้าวที่มันได้ใช้มะเขือเทศหลายๆ ยายเอ๋ใส่ฮอดทอดไข่เด้พี่น้อง ทอดไข่ใส่มะเขือเทศพร้อม แซ่บอยู่เด้จ้ะ เลือกเอาแต่หน่วยแดงๆ มันพี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง ได้แล้วจ้า เดี๋ยวยายเอ๋ก็สิไปเด็ดขั้วออกแล้วก็ไปล้างเนาะจ้า ล้างแล้วก็จะไปหั่นเป็นชิ้นน้อยๆ แล้วก็จะเอาไว้ถ้าเฮ็ดกับข้าวจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเรามาผัดกันเลยจ้าพี่น้อง ยายเอ๋ก็สิใส่น้ำมันลงไป ยายเอ๋เอาเครื่องลงมาผัดแล้วจ้าพี่น้อง เครื่องนี่ก็จะมีพริก แล้วก็มีรากผักชี แล้วก็มีหอมแดงจ้ะ ยายเอ๋เอามาบดใส่กัน เอามาปั่นใส่กันจ้ะพี่น้อง ผัดจนเครื่องเฮามันหอมพู้นละจ้ะ ยายเอ๋ก็เอาหมูลงใส่ ผัดไปเรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง จนว่าหมูเฮามันเปลี่ยนสีพู้นละจ้ะ หมูเฮาเริ่มเปลี่ยนสีแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายเอ๋ใส่บักเขือเทศลงไปจ้ะ ผัดไปเรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง จนกว่าบักเขือเทศเฮามันจะเปื่อยจะหยังพู้นละจ้ะ ยายเอ๋ปิดฝาไว้ก่อน เขือเทศเริ่มเปื่อยแล้วจ้าพี่น้อง เดี๋ยวยายเอ๋สิปรุงเนาะจ้า ปรุงแล้วยายเอ๋กะบ่ได้ใส่เครื่องปรุงอิหยังหลายจ้ะพี่น้อง ยายเอ๋ใส่แต่เกลือกับน้ำตาล ถ้าผู้ใดมักเปรี้ยวหรือว่ามักแบบว่ารสชาติออกส้มๆ จักหน่อยเนาะพี่น้อง คันมะเขือเทศเฮามันส้มบ่พอพี่น้องใส่น้ำมะขามเปียกลงไปได้เด้อจ้า แต่ว่ายายเอ๋บ่แนะนำให้ใส่น้ำบักนาวเด้อ เพราะว่าน้ำบักนาวมันสิออกรสส้ม ส้มแหลมๆ มันสิบ่ค่อยแซ่บจ้ะพี่น้อง แต่คันน้ำบักขามเปียกมันจะกลมกล่อมกว่า เดี๋ยวยายเอ๋ปรุงจ้ะ อันนี้เป็นเกลือจ้ะพี่น้อง ยายเอ๋ใส่น้ำตาลนิดนึงจ้ะ ยายเอ๋ใส่ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง เพราะว่าพ่อใหญ่ลาวบ่กินนั่นผงชูรส ลาวบ่กินรสดี เลยใส่ส่ำนี่จ้ะ แล้วยายเอ๋จั่งสิมาซิมเบิ่ง คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนจ้ะ ซิมเบิ่งแล้วรสชาติโอเคแล้วจ้ะพี่น้อง ยายเอ๋ก็สิปิดแก๊สเลยจ้ะ จ้า เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง น้ำพริกอ่องของยายเอ๋จ้า ยายเอ๋ก็ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟแล้วเนาะจ้ะเนาะ ส่วนผักสดยายเอ๋ที่สิกินกับมื้อนี้ก็มีใบบัวบก มีแตงกวา แล้วก็มีใบผักหอมจ้ะ ยายเอ๋เก็บจากสวนเลยเนาะจ้ะ ส่วนแครอท แล้วก็หอมแดง แล้วก็ผักกาดนี่ยายเอ๋ซื้อมาจากร้านเอเชียจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า พี่น้องที่ติดตามเบิ่งคลิปของยายเอ๋จ้า ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจยายเอ๋นำเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า